สอน เกริ่นนำก่อนอันดับแรก วันที่เราเคยเรียนกันไปก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเรียนในศิลาจารึกใช่ไหมคะมันจะเป็นเรื่องของด้านที่1อยู่ ตอนนี้เรายังเรียนด้านที่1อยู่ นะคะ ซึ่ง การเรียนลายสือไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่6เราต้องเรียนในศิลาจารึกทั้ง4ด้าน นะคะ วันนี้ที่คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ จะอยู่ในด้านที่1เป็นเรื่องของผลไม้นั่นเอง ผลไม้ในประเทศไทยมี เยอะมากมายหลายอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เลขที่ 5ไหนลองบอกผลไม้มาสัก หนึ่งอย่าง ผลไม้อะไรก็ได้ค่ะ แอปเปิล เป็นผลไม้ที่มาจากเมืองนอกใช่ไหมคะ แอปเปิลนะคะ เลขที่ 7มาไหม
มา
เลขที่7ค่ะ
องุ่นครับ
องุ่นโอ้ยอีกแล้วนะคะ ก็จะโซนแบบว่าอินเตอร์นิดนึงนะคะ เลขที่ 22ใครคะ 22ใครลูก อ๋อเลขที่ 30ค่ะผลไม้หนึ่งอย่างลูก ส้ม ครูชอบมากนะคะส้ม ทีนี้ในศิลาจารึกนะคะ คำว่าผลไม้นะคะ มันไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดถึงคำว่าผลไม้เลย เขาจะเรียกว่าหมาก หมากคืออะไร หมากก็คือผลไม้นั่นเองนะคะ ผลไม้ซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็นหมากส้ม กับหมากหวาน พอจะเดาได้ไหมหมากส้มคืออะไร อะไรคะ รู้ได้ไงอ่ะหมากส้ม เพราะส้มมันเป็นไงคะ มันเปรี้ยวหรือมันหวาน ไหนใครเคยเจอส้มเปรี้ยวบ้างยกมือ อ๋อส้มเปรี้ยวนี่เจอส้มเปรี้ยว ใครเจอส้มหวานบ้างคะ ใครเจอส้มเค็มมีไหม อาจจะเกิดจากการไม่ใช่ รดน้ำของส้มใช่ไหม อาจจะเป็นมือคนมือของคนที่ให้ส้มเราใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นส้มเค็มเนาะ ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้น ส้ม ก็คือหมากในลายสือไทยนั่นเอง หมากส้มก็คือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หมากหวานก็คือผลไม้ที่มีรสหวานนั่นเอง นะคะ อะไรบ้างที่มันเป็นผลไม้ที่มีรสหวานคะ ผลไม้อะไร สับปะรด แอปเปิ้ล องุ่น
ทุเรียน
ทุเรียน โอ้ทุเรียนนี่สุดยอดเลยนะ หวานสุดๆเลย อะไรคะ
น้ำตาล
กล้วย
น้ำตาลปี๊บ
แตงโม น้ำตาลปี๊บไม่ใช่ค่ะน้ำตาลปี๊บไม่ถือว่าเป็นผลไม้นะคะ อ้าวและผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวบ้างอะไรคะ
มะม่วง
มะม่วง มะ สับปะรดอะไรอีก มะขาม มะนาวมะนาวถือเป็นผลไม้ไหม
เป็น
เป็นไหม ถ้าเป็นในเขาเรียกว่าพืชผักนะคะไม่ได้ถือเป็นผลไม้แต่ก็โอเคเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าการเรียนในเรื่องของผลไม้นะคะ เราคุณครูจะมีคลิปวิดีโอ สั้นๆให้นักเรียนได้ลองฝึกเรียนคำศัพท์ลายสือไทยที่เขียน จากผลไม้นะคะชื่อของผลไม้เป็นลายสือไทยนักเรียนลองทายดูได้นะคะเวลาที่คลิปเขาเลื่อนไปนักเรียนสามารถทายได้เลยนะลูกนะเดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์คำลายสือไทยที่เป็นของในหมวดผลไม้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ
ค่ะเราจะมาฝึกอ่านคำลายสือไทยกันค่ะ จะอยู่ในหมวดของผลไม้ จะมีผลไม้ชนิดใดบ้างนะคะ เราลองไปฝึกเขียนและฝึกอ่านกันได้เลยค่ะ
สับปะรดถูกต้อง
สับปะรด
เย้ ไม่ยากหรอกใช่ไหมลายสือไทยง่ายนิดเดียวต่อไป พี่ถูกไหม
มะพร้าว
อะไรคะ มะละกอถูกแล้วนักเรียน
มะละกอ
สงสัยใช่ไหมว่าสระอทำไมมันหายไปก็สระอไม่ใส่ เฉพาะที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ
มะม่วง
มะม่วง
กล้วย กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยอย่างเดียวไม่ได้ต้องหอมด้วยกล้วยกับหอมรวมกัน นะคะ ต่อไป ทำไมง่ายอย่างนี้โอ้เก่งมาก
แคนตาลูป
ลูก ต่อไป อะไรคะ ถูกไหมนะ น้อยนะ
น้อยหน่า
ต่อไป อะไรคะ อ่า
ทุเรียน
ต่อไป
ลำไย
ยัง
มัม
มะ
มะปราง
ต่อไป อะไร ทำไมเก่งอ่ะ
องุ่น
ทำไมเก่งอ่ะ อ๋อมันง่ายเอ้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเก่งอยู่แล้ว
มันเก่งอยู่แล้ว ต่อไป
รวย
อะไร ฝรั่ง อะไรเขาเรียกอะไร อะไร
ฝรั่ง
ฝรั่งไม่ใช่สรุปไม่ใช่นะคะฝรั่งฝรั่ง ต่อไป ส้ม โอ้ ไม่ใช่ส้มอย่างเดียวมีส้ม
ส้มโอ
ส้มโอนะคะ ต่อไป อะไร
มา
ขนุนเกือบแล้วแต่ไม่ทันขนุนนะคะ ขนุน
ขนุน
ครูชอบกินอร่อยนะคะ ต่อไป
ลำไย
คำง่ายๆนะ
ลองกอง
ไม่มียอยักษ์เหรอไม่มียอยักษ์ ต่อไปค่ะ นี่ มาแล้วลำไย นึกว่าจะไม่มีแล้วนะคะ ลำไย
ลำไย
ลำไย ต่อไป อ่ะ เก่งมากนะคะ
ลิ้นจี่
ดูวิธีการผสมคำด้วยลูกตัวสะกดนะคะต้องมีแยกค่ะอันนี้อะไร มังคุด
มังคุด
นั่นเองต่อไป อะไร ทับทิมเก่งมาก
ทับทิม
ทับทิมนะคะ เจ้าไหม อะไรคะ มีใครไม่ได้ไหม เงาะ
เงาะ
เงาะ ต่อไป อะไร กะ
กระท้อน
กระท้อนนะคะ ต่อไป อะไร มะยม
มะยม
มะยมนะคะ มีไหมดูสิ อ่า ได้นะคะมะเฟือง
มะเฟือง
มะเฟือง ต่อไป แตงโม
แตงโม
แตงโมนะ เพลินเลยนะ ตบมือเพลิน แอปเปิล พูดไหม
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเนี่ยเห็นไหมเสียงก็คือแอปเปิ้ลเลยนะคะ อะไรคะ กีวี
กีวี
ทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะ อะไรคะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดนะคะอะโวคาโด ต่อไป อะไรคะ
เชอร์รี่
เชอร์รี่ อะไร มีเชอร์รี่ก็ต้องมีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ อะไรคะ
จบแล้วนะคะคำลายสือไทยที่อยู่ในหมวดของผลไม้ นักเรียนทราบไหมคะว่าคำที่เป็นผลไม้ในศิลาจารึกแบบที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นจะขึ้นต้นด้วยหมาก เช่น หมากส้ม จะแปลว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว หมากหวานจะแปลว่าผลไม้ที่มีรสหวานนั่นเองค่ะ เรามาเรียนลายสือไทยกันนะคะ ลายสือไทยง่ายนิดเดียว ไปละค่ะ บ๊ายบาย
อ่า เป็นไงคะ ยากไหม นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมีใบงานให้ทำด้วยนะคะใบงานให้ทำด้วยอ่ะแจกให้หน่อย แจกจ้าแจก อ่ะแบ่งให้ผู้ชายบ้างลูกแบ่งให้ผู้ชายบ้าง อ่ะแบ่งไป อ่ะ ทำเลย อ่ะทีนี้ ใครที่ได้ใบงานไปแล้วฟังครูนะคะ คนที่ได้ใบงานแล้วอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนก่อน ใครยังไม่ได้ส่งต่อเลยค่ะ ถ้าเหลือส่งมาข้างหน้า เหลือส่งมาข้างหน้าลูก นี่ค่ะยังไม่ได้คุณผู้ชายยังไม่ได้ อ่ะมาส่งมาเลยค่ะถ้าเหลือส่งมาข้างหน้าเลยมาจะได้อธิบายกันนะคะ อ่ะดู นักเรียนดูนะคะ วิธีการทำใบงานนี้ก็จะเกี่ยวกับผลไม้นะคะ ให้นักเรียนคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อผลไม้เลือกมา10อย่าง เขียนเป็นภาษาไทยและลายสือไทยพร้อมทั้งวาดภาพและระบายสีให้สวยงามค่ะ คะแนน10คะแนนนะลูก คุณครูมีตัวอย่างให้คำว่าอะไรคะ กล้วยนะคะคำว่ากล้วยนั่นเอง เขียนภาษาไทยด้านบน สมมุตินักเรียนจะใช้ ผลไม้ก็คือทุเรียน นะคะนักเรียนก็ดูตัวอย่างเลย ทุเรียนใช่ไหมแต่เรา วาดรูปมานี่นะคะนักเรียนต้องวาดภาพมาด้วยนะ หลังจากนั้นเขียนเป็นคำว่าทุเรียนที่เป็นภาษาไทยด้านบน แล้วมาแปลเป็นลายสือไทยด้านล่าง 10 คำ แต่ว่าครูยกตัวอย่างให้แล้ว 1 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นทำมาอีก 9 ข้อ ผลไม้ 9 อย่าง โอเค ฟรีให้ 1 คะแนนแล้ว หลังจากนั้นนักเรียนต้องทำมา อย่าลืมวิธีการผสมคำ พยัญชนะสระติดกัน ตัวสะกดแยกหาง อย่าลืมการผสมคำนะคะ ต่อให้เราเรียนวิชาลายสือไทยจนถึงป.6 เนี่ย เราต้องจำหลักการผสมคำให้ได้ชัดเจนเลยว่า พยัญชนะสระติดกัน ตัวสะกดแยกหาง นะคะ ตัวควบกล้ำติดกับสระวรรณยุกต์เอกกับโทอยู่ด้านบนพยัญชนะตัวแรก ก็จำหลักการให้ได้ แล้วการเรียนลายสือไทยมันจะง่ายมากนะคะอ่ะไหน ใครไม่เข้าใจสิ่งที่คุณครูให้ทำคะยกมือ มีไหม ไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ ลงมือทำเลย เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้านล่างนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วส่งคุณครูตรวจ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้คะแนน โอเคค่ะ ทำเลย